ด้วยวัดที่มากมายเรียงรายกันอยู่ นัทจึงไม่พลาดที่จะเข้าไปสักการะ ชมความงาม พร้อมกับการค้นหาบันทึกถึงที่มา มันจึงทำให้ได้พบเรื่องราว ที่มีความหมายมากยิ่งขึ้น เชื่อว่าหลายคนมีความตั้งใจจะมาตักบาตรข้าวเหนียวที่นี่สักครั้งหนึ่ง ส่วนนัทก็เช่นกัน แต่ที่พิเศษไปกว่าการได้มาอยู่ตรงนี้ ก็คงเป็นเพราะเช้านี้ได้มาตักบาตรในวันคล้ายวันเกิด ด้วยจำนวนพระเณรที่มากมาย เดินแถวเรียงรายอย่างเป็นระเบียบ ทำให้ข้าวอุ่นๆในกระติบ หดหายไปอย่างรวดเร็ว ก่อนที่จะไปไหว้พระทำบุญในหลายๆวัด ก็คงต้องจัดอาหารมื้อหนักไว้เป็นกำลังท้องซะก่อน หากมาถึงหลวงพระบางแล้ว ไม่ได้กินตำหลวงพระบาง ก็คงได้ชื่อว่ามาไม่ถึงอย่างแน่นอน ที่แรก หอพิพิธภัณฑ์แห่งชาติหลวงพระบาง หรือหอคำ ที่ประดิษฐานพระบาง แต่เป็นที่น่าเสียดาย เพราะทางสถานที่ไม่อนุญาตให้บันทึกภาพด้านในได้เลย ที่แห่งนี้เดิมคือพระราชวังของเจ้ามหาชีวิตหลวงพระบาง จึงมีชื่อเรียกอีกชื่อว่า วังเจ้ามหาชีวิต ที่สร้างขึ้นเมื่อพ.ศ. 2447 ต่อมาปรับให้เป็นหอพิพิธภัณฑ์หลวงเมื่อพ.ศ. 2519 วัดแสนสุขาราม สร้างขึ้นเมื่อปี 2261 ชื่อของวัดแสนมาจากจำนวนเงิน 100,000 กีบที่มีผู้บริจาคเป็นทุนเริ่มสร้าง ทางวัดกำลังบูรณะพื้นภายในวัด หากใครได้ไปก็สามารถร่วมบุญกันได้เลย เพราะมีความสูงที่วัดได้ 18 ศอก พระเจ้า 18 ศอก จึงน่าจะเป็นพระยืนที่สูงที่สุดในย่านนี้ วัดศพสิขาราม เดิมชื่อวัดศพเชียงทอง สร้างขึ้นเมื่อปีพ.ศ. 2028 สันนิษฐานว่าศพน่าจะหมายถึงพระศพของพระเจ้าชัยจักรพรรดิแผ่นแผ้ว วัดศรีมงคล สร้างขึ้นในปีพ.ศ. 2306 ต่อมาได้เติมชื่อเป็น วัดสิริมงคลชัยยาราม วัดศรีบุญเรืองสิริมาราม สิม ที่กลายเสียงมาจากคำว่าสีมา มีความหมายว่าอุโบสถหรือโบสถ์ มีรูปทรงกระทัดรัด เรียบง่าย อันแสดงถึงวิถีชีวิตของคนในท้องถิ่นนี้ วัดสุวรรณคีรี มีความหมายว่าภูเขาทอง เดิมชื่อวัดคีรี สร้างโดยชาวไทยพวนจากเมืองเชียงขวาง เมื่อพ.ศ. 2316 เพื่ออุทิศให้แก่ทหารพวนที่มาช่วยรบกับกองทัพพม่า ที่สุดท้าย วัดเชียงทอง เป็นวัดหลวงประจำราชวงศ์ล้านช้าง ราชวงศ์หลวงพระบาง และราชวงศ์ลาว สร้างขึ้นราวพ.ศ. 2103 โดยสมเด็จพระชัยเชษฐาธิราช กษัตริย์ผู้ปกครองราชอาณาจักรล้านช้าง เป็นวัดที่มีสถาปัตยกรรมแบบล้านช้างตอนเหนือที่งดงามมาก จนได้รับฉายาว่า อัญมณีของศิลปะล้านช้าง และอีกที่ที่โดดเด่นก็คือ หอไหว้สีกุหลาบ ที่มีชื่อเรียกแบบนี้ก็เพราะสีของผนัง โดยมีการประดับกระจกสีที่เป็นเรื่องราวของวิถีชีวิตอยู่บนนั้น หวังว่าทุกคนคงจะอิ่มเอมใจไปพร้อมๆกันนะ ขอให้ความสุขจงประสบแด่ทุกคน
โชคดีปีใหม่ ขอลูกหลานจงมีแต่ความสุขกายสบายใจ ไปทางใดก็ขอตลอดปลอดภัย เวียกเหตุการงานขอให้ขึ้นให้เกินให้ลาพระรวยเด้อ